ไปดูทหารตำรวจระนองรวมแถลงข่าวจับกุมเครือข่ายยาเสพติดพื้นที่อำเภอสุขสำราญได้ยาบ้า 27,718 เม็ดและผู้ต้องหาจำนวน 4 คนนะครับไม่เม็ดเสียทีครับเรื่องของยาบ้า
อืม
พันเอกสุรศักดิ์พึงแยมผู้บัญชาการเฉพาะกิจทหารราบที่ 25 รองผู้ประกับการกองพันทหารราบที่2กรมทหารราบที่ 25 ขายรัตนารังสั้นและพลตำรวจตรีเฉิดพงษ์ชีวปรีชาผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดระนองรวมแถลงข่าวจับกุมเครือข่ายยาเสพติดพื้นที่อำเภอสุขสำราญได้ยาบ้า 27,718 เม็ดและผู้ต้องหาจำนวน 4 คนด้วยกัน
ค่ะเรื่องนี้ก็สืบเนื่องมาจากที่เจ้าหน้าที่ได้จับกุมนายสุภกิจหรือว่าจุกนะคะนามสกุลซ่อระอินและก็นางสาวส้มมาดมึกแดงค่ะแล้วก็ขยายพ้นกันและเกี่ยวกับการจับกุมเครือข่ายเพิ่มเติมจนสามารถจับกุมตัวของนายอัสรอนีนะคะหรือว่าอาบูบัวทองพร้อมกับของกลางยาบ้า55เม็ดค่ะกาให้นายอาบูให้ทางด้านของนายอาบูเนี่ยเขาก็ให้การรับสารภาพค่ะว่าซื้อยาบ้าของกลางมาจากนายเอ็กเกลมีซี่ดีนามสกุลดังนะผู้ค้ายาเสพติดในพื้นที่ของอำเภอสุขสำราญจังหวัดระนองเจ้าหน้าที่จึงวางแผนจับกุมและก็สามารถจับกุมนายอภิวัตรหรือว่านายเอ็กนี่แหละพร้อมกับของกลางยาบ้าอีก 1,441 เม็ดและก็นายเอ็กค่ะก็ยอมรับกันต่อและว่าตัวเองเนี่ยซื้อยาบ้าของกลางมาจากนายบังกิบผู้ค้ายาเสพติดในพื้นที่ของตำบลคุระอำเภอคุระบุรีจังหวัดพังงาค่ะเขาก็เลยมีการวางแผนนะคะในการเข้าจับกุมนายอิทธิพงศ์หรือว่านายกิฟฤทธิพงศ์นะคะได้ของกลางรวมยาบ้าทั้งสิ้นเนี่ยจำนวนมากถึง
ครับ
6,181 เม็ดค่ะ
ครับ หลังจากนั้นได้ควบคุมตัวพร้อมของกลางมาสอบสวนขยายผลทำให้พบข้อมูลที่สำคัญว่านายกิฟได้สั่งซื้อยาบ้ามาเพิ่มเติมมาตุนอีกจำนวนหนึ่งไว้ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะเข้าทำการจับกุมตัวได้ในคืนก่อนวันที่เกิดเหตุส่งมาที่บริษัทขนส่งจึงได้นำตัวนายกิฟไปตรวจสอบที่บริษัทดังกล่าวพบยาบ้าอีกจำนวน10 มัดประมาณ 20,000 เม็ด
อืม
บรรจุอยู่ในกล่องพัสดุเจ้าหน้าที่จึงทำการตรวจยึดของกลางดังกล่าวและควบคุมตัวผู้ต้องหาเพื่อทำการสืบสวนข้อมูลเพิ่มเติมต่อไปซึ่งทำให้สามารถจับกุมตัวผู้ต้องหาทั้งเม็ดในเครือข่ายนี้ได้จำนวน 4 คนรวมยาบ้าทั้งสิ้นในคดีนี้ทั้งเม็ด 27,718 เม็ดและผู้ต้องหาทั้งเม็ดได้ส่งพนักงานสอบสวนสภ.สุขสำราญจังหวัดระนองเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ
ต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้มีให้มากปื้อด้วยปลื้อกับยาบ้ากำมดได้เหมือนถูกจับกุมนะคะและส่วนมากเนี่ยไม่ค่อยรอดพ้นสายตาตำรวจยิ่งตอนนี้ค่ะเขามีนโยบายเกี่ยวกับการยึดทรัพย์และแล้วฉะนั้นอย่าไปยุ่งเกี่ยวดีว่ากับทำงานอาชีพสุจริตกันดีว่านะคะ
ครับ